นายแบงค์ยักษ์ใหญ่ UOB บอกว่าอสังหาริมทรัพย์ประเทศไทยเลวร้ายที่สุดในรอบ 100 ปี แบงก์ชาติตัดสินใจหั่นดอกเบี้ย นับเป็นดอกเบี้ยที่ต่ำที่สุดในรอบ 2 ปี 5 เดือน เตือนเศรษฐกิจยังมีอาการเซ บิตคอยน์ทำสถิติสูงสุดเป็นประวัติศาสตร์ครั้งใหม่ 124,000 ดอลลาร์สหรัฐ โดนัลด์ ทรัมป์สยบข่าวลือไม่เก็บภาษีนำเข้าทองคำแท่ง เจอเทขายลงอย่างหนัก ร่วมคุยกับบัญชาโดย Hilux Revo แรงเหลือๆ ประหยัดเหลือๆ ท่านผู้ชมครับติดตามกันได้เป็นประจำนะครับ ทุกวันเสาร์ 10 โมงเช้ากับ BTimes Recap ในการสรุปเนื้อหาความน่าสนใจของกระแสและข่าวเศรษฐกิจจากทั้งในและต่างประเทศกันนะครับ เริ่มต้นกันกับวันที่ 14 สิงหาคมนะครับผู้บริหารระดับสูงของธนาคาร UOB ประเทศไทย บอกว่าตลาดอสังหาริมทรัพย์ของไทยปีนี้เลวร้ายที่สุดในรอบ 100 ปีครับ คุณยุทธชัยเตยราชกุลนะครับกรรมการผู้จัดการสายงานบุคคลธนกิจของธนาคาร UOB ประเทศไทย ได้พูดถึงเกี่ยวกับบรรยากาศหรือว่าตลาดของอสังหาริมทรัพย์ในประเทศไทย 2568 ซึ่งประเมินแล้วในภาพรวมนั้นมองว่าเป็นภาวะที่ตกต่ำแล้วก็ดูจะย่ำแย่ที่สุดในรอบ 1 ศตวรรษหรือ 100 ปีที่ผ่านมานะครับเหตุผลที่มองว่าทำไมถึงตกต่ำเลวร้ายขนาดนั้น ก็เนื่องจากว่าสินเชื่อบ้านโดยรวมของบ้านเรานี่นะครับแทบที่จะไม่มีการปล่อยให้มีการซื้อบ้านกันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อเทียบกับในปีที่แล้ว สินเชื่อที่บรรดาธนาคารต่างๆ สามารถที่จะปล่อยให้กับลูกค้าไปซื้อบ้านได้ยังพอมีบ้าง แต่ปรากฏว่าปีนี้ร่วงเลยมาจนกระทั่งจะเกือบ 8 เดือนกันแล้ว แทบจะไม่มีสินเชื่อใหม่นั้นปล่อยให้กับคนที่สนใจอยากจะซื้อบ้านกันเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งปริมาณของการปล่อยสินเชื่อใหม่ รวมไปถึงสิ่งที่น่าสนใจที่สุดก็คือว่าเหตุการณ์อย่างนี้นับเป็นครั้งแรกที่เกิดขึ้นในภาวะเศรษฐกิจของประเทศไทยจึงทำให้มุมมองว่าอสังหาริมทรัพย์ของประเทศไทยนั้นย่ำแย่ที่สุดในรอบ 100 ปีหรือ 1 ศตวรรษนั่นเองครับ ศุกร์ที่ 15 สิงหาคม 3 แอปธนาคารยักษ์ใหญ่ในประเทศไทยนั้นใช้งานกันไม่ได้ล่มพร้อมๆกันครับ วันศุกร์ที่ 15 สิงหาคมนะครับเวลาตอนเที่ยงทุกคนก็กำลังที่จับจ่ายใช้สอยโดยเฉพาะในกรุงเทพเนี่ยนะครับปรากฏว่าไม่สามารถที่จะโอนเงินออกจากแอปพลิเคชันของตัวเอง เพื่อที่จะซื้อหาข้าวของทานกันเลยนะครับปรากฏว่ามี 3 แอปพลิเคชันดังๆจาก 3 ธนาคารยักษ์ใหญ่ไม่สามารถใช้งานได้พร้อมกันเลยครับแอปแรกนี่นะครับก็คือของทางด้าน K Plus จากธนาคาร K-Bank หรือว่ากสิกรไทยนะฮะส่วนแอปที่2เนี่ยนะครับก็คือ SCB Easy ของธนาคาร SCB ครับและแอปที่3เนี่ยก็คือ TTB Touch ของธนาคาร TTB นะครับเหตุผลนั้นปรากฏว่าตรวจสอบกันแล้วก็พยายามที่จะแก้ไขกันแต่ปรากฏว่าชาวเน็ตในบ้านเรานั้นตัดสินใจขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์ทันทีนะครับกับ 3 ธนาคารที่ไม่สามารถใช้โอนจ่ายถอน รวมไปถึงพ่อค้าแม่ค้าเองก็ไม่สามารถที่จะรับโอนเงินซื้อจากลูกค้าได้นะครับซึ่งจากการตรวจสอบไปแล้วปรากฏว่าการใช้งานไม่ได้นั้นบางธนาคารก็บอกว่าไม่แสดงยอดเดินเงินในบัญชีนะครับหรือว่ายอดของเงินที่เหลืออยู่เป็นต้น แต่ว่าก็พยายามแก้ไขจนกระทั่งใช้เวลาพอสมควรกับการที่แอปดังกล่าวนั้นกลับมาใช้งานได้อีกครั้งครับ ทันทีที่พ้นหลังหยุดยาวนะครับ 13 สิงหาคมธนาคารแห่งประเทศไทยตัดสินใจลงดอกเบี้ยต่ำสุดในรอบ 2 ปี 5 เดือนครับ เลขานุการคณะกรรมการนโยบายการเงินธนาคารแห่งประเทศไทยออกมาแถลงเองนะครับและในที่สุดนั้นก็ดูเหมือนว่าจะเป็นไปตามปากกาเซียนหลายค่ายที่มองว่าการประชุมของคณะกรรมการนโยบายการเงินแบงก์ชาติในครั้งนี้จะต้องลงดอกเบี้ยครับและในที่สุดเสียงออกมาเป็นเอกฉันท์ไม่แตกแถวนะฮะให้ลดอัตราดอกเบี้ยลงมาจาก 1.75 เหลือเพียงแค่ 1.5% ก็ลงไปเพียงสลึงเดียวนะครับและนั่นก็หมายความว่าขณะนี้ประเทศไทยนั้นมีอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางแห่งประเทศไทยหรือว่าแบงก์ชาติของเราเนี่ยต่ำที่สุดในรอบ 2 ปี 5 เดือนนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเป็นการปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงทั้งหมด 4 ครั้งรวมแล้ว 1% นะครับไล่ไปตั้งแต่เดือนตุลาคมที่ผ่านมานะครับธนาคารแห่งประเทศไทยก็ให้เหตุผลว่าทำไมครั้งนี้ต้องลงดอกเบี้ยเนื่องจากว่าเตือนครับครึ่งหลังของปีนี้จะเจอความเสี่ยงหลายด้านด้วยกันนะครับแม้ว่าจะเป็นภาคการท่องเที่ยวก็ไม่กลับมาฟื้นเต็มที่ภาคการส่งออกเองก็เจอการส่งออกจากดึงปริมาณหรือความต้องการในช่วงครึ่งปีหลังไปไว้ตอนต้นปีเพราะว่าพยายามที่จะเลี่ยงเรื่องของมาตรการภาษีของโดนัลด์ ทรัมป์หรือว่าสหรัฐอเมริกานะครับและนอกจากนี้แล้วธนาคารแห่งประเทศไทยให้เหตุผลที่ลงดอกเบี้ยครั้งนี้เพื่อต้องการที่จะแบ่งเบาภาระหรือช่วยลดภาระหนี้ของคนไทยในปัจจุบันครับแม้ว่าจะเป็นวันศุกร์ที่ 10 สิงหาคมแต่ต้นสัปดาห์นี้ก็คึกคักนะครับหลายคนที่เป็นสาวกของ Pop Mart ไปเข้าคิวกันเพราะเนื่องจากว่าที่สุด Pop Mart Store หรือว่าแลนด์มาร์คที่ใหญ่ที่สุดนั้นเกิดขึ้นที่กรุงเทพประเทศไทยครับ การเปิดตัวมีขึ้นอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 10 นะครับและในที่สุดตลอดทั้งสัปดาห์นี้ไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวต่างประเทศหรือว่าคนไทยเองที่ชอบสะสมตุ๊กตาจาก Pop Mart นั้นก็เดินทางกันไปเข้าคิวเป็นแถวกันเลยนะครับสำหรับการตัดสินใจเปิด Pop Mart Global Landmark Store แห่งนี้เกิดขึ้นที่ชั้น 7 ของไอคอนสยามนะครับพื้นที่กว้างทีเดียวครับ760 ตารางเมตรและเป็น store แรกที่มีคาเฟ่อยู่ข้างในด้วยนะครับภายในก็ตกแต่งกันแบบชนิดที่สีสันหรูหรากันเลยทีเดียวครับการที่ผู้บริหารของชาวจีนเดินทางมาด้วยตัวเองก็คือประธานเจ้าที่บริหารของ Pop Mart นี่นะครับนั่นเป็นการส่งสัญญาณว่า store แห่งนี้หรือร้านสาขาของ Pop Mart แห่งนี้นั้นมีความสำคัญสำคัญอย่างไรทราบไหมครับปรากฏว่ารายได้ของ Pop Mart นี่นะฮะคิดเป็น 47% สำหรับที่อยู่รายได้นอกแผ่นดินจีนครับในขณะที่รายได้เมื่อปีที่แล้วนี่นะครับรายได้เฉพาะในจีนนั้น Pop Mart มียอดขายถึง 7,900 ล้านหยวนรายได้นอกจีนนั้นสูงถึง 5,000 ล้านหยวนนะครับและรายได้นอกจีนตรงนี้มีอัตราการเติบโตสูงถึง 5 เท่าด้วยกันครับปัจจุบันนั้น Pop Mart มีสาขาไม่ว่าจะเป็นทั้ง flagship หรือว่าเล็กกลางใหญ่อะไรก็แล้วแต่นี่นะฮะทั่วโลกประมาณกว่า 130 สาขาและใน 130 สาขานั้นมี 40 สาขาที่อยู่ในอาเซียนครับและสิ่งสำคัญที่สุดที่เลือกประเทศไทยขึ้นมาก็เพราะว่าประเทศไทยเองก็เป็นศูนย์กลางของอาเซียนในขณะเดียวกันก็มีจำนวนนักท่องเที่ยวจากต่างชาตินั้นเดินทางมาที่ประเทศไทยในปีที่แล้วเนี่ยถือว่ามากที่สุดอันดับต้นๆของโลกก็ดูจะกลายเป็นสิ่งที่เป็นแม่เหล็กดึงดูดสำหรับธุรกิจของ Pop Mart ในอนาคตต่อไปครับ 14 สิงหาคมนะครับนารายานั้นตัดสินใจกลับมาเปิดสาขาครั้งแรกในรอบหลายปีทีเดียวนะครับ นารยาครับเป็นผู้ผลิตกระเป๋าแล้วก็เครื่อง accessory ต่างๆชื่อดังตั้งแต่ในสมัยอดีตที่ผ่านมานะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งกระเป๋าที่มีโบซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของแบรนด์นารยาแล้วก็เป็นที่ต้องตาต้องใจโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวชาวต่างประเทศถือว่าเป็นแบรนด์ที่ถูกใจของคนจีนเลยทีเดียวครับและในที่สุดนั้นวันที่ 14 สิงหาคมนะครับนารยาก็ได้ตัดสินใจเปิดสาขาซึ่งถือว่าเป็นสาขาแลนด์มาร์คของบริเวณย่านเยาวราชกันเลยก็ได้ครับสาขานี้มีชื่อว่าสาขาไชน่าทาวน์นะครับนับเป็นการกลับมาเปิดสาขาของนารยาในรอบหลายปีทีเดียวครับสำหรับสาขาแห่งนี้นะครับก็จะมีสินค้าไม่ต่ำกว่า 1,700 รายการนะครับและถือว่าสิ่งที่เป็นไฮไลท์ที่สุดสำหรับการกลับมาบุกธุรกิจนารยาครั้งนี้ในย่านใจกลางไชน่าทาวน์เนี่ยก็คือการเปิดตัวแมสคอตที่มีชื่อว่าน้องนารยานะครับและนี่เป็นสาขาแรกครั้งประวัติศาสตร์ของนารยาด้วยที่มีการเปิดบริการจนถึงเที่ยงคืนของทุกวันนั่นก็เพราะว่าต้องการที่จะต้อนรับบรรดานักท่องเที่ยวที่เดินทางไปเที่ยวชมหรือว่าช้อปปิ้งกินดื่มอาหารในย่านเยาวราชครับ 11 สิงหาคมนะครับทั่วโลกก็ลุ้นกันนะครับเพราะว่าอีกเพียงวันเดียวจะถึงเส้นตายระหว่างจีนกับอเมริกาที่สุดก็ยอมต่ออายุกันนะครับ ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาโดนัลด์ ทรัมป์เนี่ยนะครับโพสต์ลงในสื่อโซเชียลของส่วนตัวแล้วบอกว่าในที่สุดเนี่ยลงนามในคำสั่งประธานาธิบดีสหรัฐให้มีการเลื่อนเส้นตายวันที่จะเก็บภาษีของสินค้านำเข้าจากประเทศจีนซึ่งเส้นตายเดิมนี่นะครับจะจบลงวันที่ 12 สิงหาคมครับหลังจากการเจรจาในรอบที่ 3 ที่สต็อกโฮล์มของสวีเดนเนี่ยหัวใจหนึ่งที่ได้จากการเจรจารอบที่ 3 ระหว่างตัวแทนที่เจรจาระหว่างสหรัฐกับจีนเนี่ยก็คือต้องการอยากจะต่ออายุเส้นตายนี้ออกไปนะครับจนในที่สุดนั้นผู้นำสูงสุดของทั้งสองฝ่ายก็เห็นตรงกันแต่ว่าโดนัลด์ ทรัมป์นั้นเป็นคนที่ออกมาโพสต์ก่อนนะครับว่าที่สุดแล้วเราจะเลื่อนออกไป 90 วันเพราะฉะนั้นวันเส้นตายใหม่นั้นจะถูกขยับไปเป็นวันที่ 10 พฤศจิกายนครับทันทีที่โดนัลด์ ทรัมป์โพสต์โซเชียลมีเดียนั้นทางการจีนก็ออกมาบอกทันทีนะครับว่าจีนเองก็เห็นด้วยครับแล้วก็ได้ประกาศเลื่อนการจัดเก็บภาษีสินค้าของประเทศสหรัฐอเมริกาที่เข้าจีนนั้นออกไปอีก 90 วันนะครับสำหรับประเด็นที่ยังตกลงกันไม่ได้ก็คงจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของยาแก้ปวดเฟนทานีลนะฮะซึ่งโดนัลด์ ทรัมป์นั้นมองว่ามีการลักลอบนำเข้าจากประเทศจีนเข้าไปในอเมริกานะครับและนอกจากนี้แล้วนี่นะฮะสิ่งหนึ่งที่กลายเป็นประเด็นที่ยังดึงๆกันอยู่เนี่ยนะฮะก็คือมาตรการที่จะคว่ำบาตรจีนเนื่องจากว่าจีนนั้นเป็นผู้ซื้อน้ำมันดิบรายใหญ่ที่สุดของประเทศรัสเซียครับซึ่งเรื่องนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปครับว่าจะมีการบังคับใช้เลื่อนบังคับใช้หรือไม่เพราะนี่เป็นการเลื่อนมาแล้วถึง3รอบด้วยกันครับ 12 สิงหาคมเวียดนามตัดสินใจใช้การดึงดูดนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาแก้เกมและผลักดันเศรษฐกิจต่อไปนะครับ รัฐบาลของประเทศเวียดนามนะครับได้ออกประกาศโดยกระทรวงการต่างประเทศของเวียดนามนะฮะว่าจะให้บรรดาพลเรือนและก็ประชาชนที่อยู่ใน 12 ประเทศ ซึ่งส่วนใหญ่นั้นก็จะอยู่ในยุโรปทั้งสิ้นเนี่ยสามารถที่จะเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศเวียดนามได้ โดยไม่จำเป็นต้องมีวีซ่าครับและอยู่ได้ยาวนานถึง 45 วันด้วยนะครับสำหรับ 12 ประเทศที่ทางด้านเวียดนามนั้นได้ประกาศมาตรการดังกล่าวเนี่ยครับจะมีผลบังคับใช้ตั้งแต่ 15 สิงหาคมปีนี้นะฮะเรื่อยไปจนกระทั่งถึง 14 สิงหาคม 2028 มาตรการนี้นี่นะครับที่เราเรียกกันว่า วีซ่าฟรีนั้นจะยืดยาวถึงประมาณ 3 ปีเต็มๆครับสำหรับ 12 ประเทศนี้เนี่ยนะครับก็ได้แก่ประเทศเบลเยียม บัลแกเรีย โครเอเชีย สาธารณรัฐเช็ก ฮังการี ลักเซมเบิร์ก เนเธอร์แลนด์ โปแลนด์ โรมาเนียนะฮะ สโลวาเนีย รวมไปถึงสโลวาเกีย สวิตเซอร์แลนด์ และก็ที่สำคัญกระทรวงการต่างประเทศของเวียดนามนั้นเตรียมที่จะให้มาตรการนี้เพิ่มเติมอีก 13 ประเทศในอนาคตด้วยครับกลางสัปดาห์นี้ก็ต้องยอมรับนะครับว่าคนที่เล่นบิตคอยน์นั้นตื่นอกตกใจทีเดียวครับ เพราะว่า new high เกิดขึ้นที่ 124,000 ดอลลาร์สหรัฐ ตลาดซื้อขายเงินบิตคอยน์ในเอเชียนะครับ โดยเฉพาะในช่วงเช้าของวันที่ 13 สิงหาคมนั้น ก็รายงานตัวเลขที่ทำให้คนที่ลงทุนในเงินคริปโตเคอเรนซีโดยเฉพาะสกุลเงินบิตคอยน์นี่นะครับดีใจกันทั่วหน้าเลยทีเดียวนะฮะ เพราะเนื่องจากว่าราคาของเงินบิตคอยน์ในวันดังกล่าวในเอเชียนั้นพุ่งขึ้นไปถึงแตะหลัก 124,000 ดอลลาร์สหรัฐเป็นครั้งแรกและครั้งประวัติศาสตร์ครับ แต่จริงๆแล้วนี่นะครับตัวอัตราของเงินบิตคอยน์นั้นเลยขึ้นไปถึงสูงสุดระหว่างวันเนี่ยที่ 124,002 ดอลลาร์เท่ากับว่า1บิตคอยน์นั้นสามารถที่จะแลกได้ 4.07 ล้านบาทแล้วนะครับสำหรับปัจจัยที่ดันให้เงินบิตคอยน์นั้นทำสถิติ new high ครั้งใหม่ ซึ่งเกิดขึ้นเพียงแค่ 1 เดือนที่ผ่านไปเนี่ยก็มาจากเรื่องของ Crypto Exchange ซึ่งเป็นบริษัทที่ให้บริการการซื้อขายแพลตฟอร์มคริปโตเคอเรนซีเนี่ยก็นำบริษัทของเขาเนี่ยนะครับเข้าไปซื้อขายครั้งแรกในตลาดหุ้นนิวยอร์กสหรัฐผลปรากฏว่าราคาหุ้นที่เปิดการซื้อขายในวันแรกของ Crypto Exchange เนี่ยพุ่งขึ้นถึงประมาณกว่า 2 เท่าด้วยกันนะครับจากราคาที่เรียกว่าหุ้น IPO นั่นเอง และนอกจากนี้แล้วก่อนหน้านั้นเนี่ยนะครับเกี่ยวกับกฎหมายต่างๆที่อยู่ในอเมริกาก็มีการออกกฎหมายและผ่านกฎหมายให้กับสถาบันการเงินนั้น สามารถที่จะระดมทุนแล้วก็ต้องจดทะเบียนเกี่ยวกับเงินคริปโตเคอเรนซีที่ตัวเองนั้นระดมทุนกันออกมา นี่ยังไม่นับกับกรณีที่ครอบครัวของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยนะครับก็จัดอีเวนต์จัดงานในการเปิดตัวธุรกรรมและธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับตลาดเงินคริปโตเคอเรนซีในช่วงประมาณสัปดาห์ก่อนหน้านี้ที่ผ่านมาครับ และปิดท้ายกันที่วันที่ 11 สิงหาคมนะครับทองคำดีใจได้แป๊บเดียวนะฮะเพราะว่าในที่สุดประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ออกมาบอกว่าไม่เก็บภาษีนำเข้าทองคำแท่ง เรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องที่ฮือฮากันมากแล้วก็เกิดข้อถกเถียงเพราะว่าความไม่ชัดเจนนั้นเกิดขึ้นหลังจากที่สำนักข่าวที่มีชื่อว่า Financial Times เนี่ยนะครับรายงานว่าอเมริกาเนี่ยจะเก็บภาษีทองคำแท่งสำหรับทองคำที่มีขนาด 1 กิโลกรัมครับหรือประมาณ 100 ออนซ์นะครับข่าวนี้ออกมาเนี่ยก็ปรากฏว่าทำให้ราคาทองคำ Gold Future ในช่วงสุดสัปดาห์ก่อนจะเข้ามาถึงสัปดาห์นี้เนี่ยขึ้นไปถึงสูงสุดเป็นประวัติศาสตร์เลยนะครับที่ราคา 3,534 เหรียญ 10 เซนต์ต่อออนซ์ครับเทียบกับราคาปิดในช่วงก่อนหน้านั้นเพียงวันเดียวที่ได้ข่าวนี้พุ่งขึ้นถึง 80 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ครับแต่หลังจากนั้นแล้วเนี่ยพอมาถึงช่วงของวันจันทร์ในสัปดาห์นี้ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ก็ออกมาโพสต์เลยนะครับว่าจะไม่มีการเก็บภาษีนำเข้าทองคำแท่งเรื่องนี้ก็ปรากฏว่าในที่สุดนั้นราคาทองคำ Gold Future ก็ถูกเทขายในวันต่อมาทันทีครับทำให้มีราคาซึ่งลงมาในช่วงของสัปดาห์นี้หลุด 3,400 ดอลลาร์สหรัฐกันนะครับ และทั้งหมดนี้ก็คือสรุปข่าวที่น่าสนใจทั้งกระแสและประเด็นเศรษฐกิจจากทั้งในและต่างประเทศทั้งสัปดาห์นี้ ติดตามกันได้เป็นประจำนะครับ ทุกวันเสาร์ 10 โมงกับ BTimes Recap ทุกแพลตฟอร์มของเรา สวัสดีครับ